สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็มากินคือเก่านั่นแหละครับ วันนี้ได้มาต้มอึ่งครับ แซ่บๆ ต้มแบบไชโยโฮฮิวนะครับ <laughs> นี่ละต้มแบบบ้านๆแบบอีสานนะครับ แล้วก็มีผักนิดหน่อย ผักบ่หลาย แล้วก็น้ำพริกน้ำจิ้มครับนี่ น้ำเผ็ดๆแซ่บๆ อ่ะก่อนจะกินก็ ฝากในเด้อครับเด้อ ช่องลุงกี้ชวนชิมพากินพาแหลกจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อ เพื่อจะได้ติดตาม คลิปต่อๆไปอีกครับ มากินรถครับนี่ข้าวเหนียว ฮ้อนๆโอ้ยฮ้อนครับข้าวเหนียว เหนียวไหม ซิมมันก่อน เป็นตัว อึ่งน้องซ้ายน้องแฟนไปหามาให้เมื่อคืนนี้ครับ ไปจับมาเมื่อคืนเนี่ย โอ้ กรอบๆครับ ผักปลาหลายไปเลยครับมันเนี่ย บ่สะใจนะ ซอสนั่นเนี่ย นี่ ต้องค่อยสะใจดีครับเนี่ย เนี่ย สูบเทือมัน บกบาบแล้วเป็นยัง ว่าปันสะป่า โอ้ย แซ่บครับครับ <coughs> อาจจะบ่สุภาพจังน้อยเด้อครับเด้อ กินแบบธรรมชาติธรรมชาติ นะครับ อึ่ง ข้าวเช้าครับ โอ้ย ติดมือดีแท้ว่าข้าวเหนียวนี่ก็ได้ มันฮ้อน บ่ได้เฮ็ดตอนทำให้เบิ่งครับ มันเป็นแบบ 18 บวกนะ เลยบ่กล้าถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ด มากินโลด <laughs> ข้าวมันฮ้อนแล้วติดมือพร้อมเนี่ย มันฮ้อนแล้วติดมือพร้อมเนี่ย โอ้ย คักเป็นหยัง เนี่ย ไข่ โอ้ ไข่ครับ ไข่เต็มท้องเลยพุ้นน่ะ ครับ ขนาดครับ เบิดคำบรรยายครับ แซ่บคัก เห็นหน่อยๆ จังซี่ โอ้ แหนนอังตันนะครับเนี่ย กล้องเขาน้อยขาแม่ได้เนี่ย เห็นมันหน่อยๆ แบบหลายหลาย นี่นะครับ โตละคำโลด โตละคำ โตละคำ นะ นะ เนี่ย โอ้ สดน้ำปั่นสุปปลาวะ ตัวละไข่ๆมั้งครับ ได้ไข่ไข่เต็ม ครับตัว นะ สุดยอด ต้มใส่แบบขามอ่อนครับ แซ่บคัก ตัวละคำตัวละคำเลยคนนะครับ เนี่ย มันกินได้หมดเลยไหมครับ กระดูก พลอยๆ กระดูกอ่อน บ่ได้กินน้องสีมาประมาณ หลายสิบปีแล้วครับนี่แหละผมจะได้กินนี่แหละต้ม เป็ดเนี่ย ผมจะเคยได้กินครับ แซ่บครับ อ๋อคักเลยครับแซ่บ โล่ง <laughs> แซ่บเลยครับจักสิว่าจังไหนครับบอกได้คำเดียวแล้วแซ่บ เนี่ย ท้องมัน นี่เบิดโตเนี่ย ทิ้งได้อยู่บางเดียวคือครับขี่โผนี่แหละครับ ขี่โผเนี่ยทิ้งได้บางเดียวแล้วที่เหลือซัด บ่ต้องแวะท้องยาก โอ้ยกินจนเลอะ เมื่อคืนอยู่บ้านแถวบ้านในฝนตกครับ แถว หัวหินชะอำเนี่ย น้องชายแฟนเลยออกไปจับมาให้ สะใจเลย <laughs> สุดที่สะใจครับ บ่ต้องแปลกใจเข้าไปยังจะค่อยเอิ้นอึ่งไชโยครับ <laughs> นี่แหละครับอึ่งไชโย กระดูกมันพลอยๆครับ ฟังเสียงหย่ำเนาะ เนาะ ตัวน้อยๆกับไข่เต็มท้องไหมครับนะ เอ้ยไข่ไหม นะ ไข่คักไข่เนี่ย กระดูกมันนี่ไม่ต้องเอาออกเลยครับ มันพลอย กินในเบิด มาตัวไข่เหมือนกันนะ นี่ โอ้โหตัวนี้ไข่คักขนาดแล้วพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยพนะ ไข่เอ้ยไข่ ไข่คักไข่เนี่ย เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนตัวใหญ่ตัวนี้ น้ำแห้งหมดแล้วครับ เหี่ยค้าง เดี๋ยว โอ้ยสะใจครับ กับการสะปลา <laughs> ปั่นสูบน้ำปลาแล้วครับ สดโกโก้ แห้งเบิดแล้วน้ำ ครับ จังไหนก็ฝาก ช่องลุงกี้ชวนชิมพากินพาแหลกนี่เด้อครับเด้อ มักกะไลค์กดใจกะแชร์ถูกใจกะแชร์ให้แน่ โอ้เสียงเขามาตัด ไม้ต้นไม้อยู่หน้าบ้านครับต้นไม้มันใหญ่แล้วต้นคูนครับเลยให้เขาตัดกิ่งก้างออก เลยเสียงดังแน่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ